เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ก่อนครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับพี่หน่อย สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับพี่นุชพี่นุชเดี๋ยวนี้ปังมากพี่นุชเนาะ แชร์ก่อนแชร์ก่อนเร็วๆคนละสามแชร์มามามาเร็วๆ วันนี้ออฝากเม็ดเดียวนะครับสองตัวเม็ดเดียว เม็ดเดียววัดดวงไปเลยนะครับสามนอยนะครับ แชร์ให้ก่อนครับหนึ่งร้อยแชร์แชร์ไปครับคนละสามแชร์สวัสดีครับพี่นุ่นคนสวยนะครับ ศูนย์ศูนย์ให้เล่าสตาร์ เศร้า เศร้าอยากเรียนแล้วครับเล่าสตาร์นี่ เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับเฉพาะเสาร์อาทิตย์มันมันสิไปอย่างมันสิมาอีกช่องหนึ่ง ออก็นั่งมองอยู่นะครับ นั่งเบิงอยู่ได้ครับพี่หน่อยนั่งเบิงว่าสิเหรียญฟังนี่หรือสิเหรียญฟังนี่ อย่าพากระโดดกับปลาไรเดอร์มานี่ <laughs> ออกมาออกมาเร็วๆ แมนครับศูนย์สี่บ่ได้ตัดมัน เอาเอาอีกช่องนึงไปเล่นสามโตครับพี่พี่หน่อยครับมันก็เลย ถ้าถ้าไปเล่นอีกช่องใหญ่มันน่าสิได้ทั้งสามโตแล้วครับแต่ว่ามัน มันก็สิหลายโตเนาะ เสาร์อาทิตย์ต้องมาเล่นช่องใหญ่ครับพี่น้อง สามแชร์คนละสามแชร์เลยแล้วสวัสดีครับพี่ก้อยครับ แมนครับนอนหน่อยครับพี่นุช อยากจะมาได้นอนครับต้องท่าไว้ ปวดหัว คนละสามแชร์นะครับ มีโครงการแล้วครับพี่น้องสีเห็ด อ่างพญานาค ผู้ใดมักจุดธูปรอติดตามเลย จุดเอารางวัลที่หนึ่ง แชร์ไปครับแชร์ไปมาเร็วๆห้าสิบท่านเร็วๆ ตอนนี้กี่คนแล้วครับ สวัสดีครับพี่หนึ่งครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับทุกท่านนะ วันนี้ก็ขอให้ปังๆนะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ก่อนครับ หนึ่งร้อยแชร์ โอ้ยเขาสีอัน <laughs> เอาสามตัวกับพ่อครับว่าอะไรลองเบิ้งครับต้องลองเบิ้งครับ ธูปนะครับธูปปลุกเสกครับพี่หน่อย ปลุกเสกอย่างดีครับไม่ใช่เราไปซื้อตามท้องตลาดนะครับ ธูปออกมาจากวัดนะครับ อ๋อจะไปบูบูชามากครับลอยลอยดอก เดี๋ยวลองเบิ้งเนาะ เท่ากับจุดเท่ากับจุดตั้งแต่เช้าเลย สามตัว จุดแต่เช้าไล่ตั้งแต่นิเคไปเลย <laughs> มันสิบ่ถือจักอะ มันสิบ่ถือจัก หัวอยู่บ่เนาะ ยังครับพี่แอนสวัสดีครับพี่แอนสวัสดีครับ ยังครับรออว่าจะทำหน้าบ้านเป็นลานเป็นลานของปู่พญานาคาเป็นลานของพญานาคครับ จะเอาอ่างลงแล้วก็เอาอ่างเล็กๆนะครับไม่ทำตัวใหญ่ จะให้ พระแกมาดูว่าจะตั้งฮวงจุ้ยที่ไหน เนาะตั้งว่าตั้งฮวงจุ้ยว่าเฮ็ดหม่องใดครับ ลองเบิ่งนะครับให้จะ เพิ่นปกปักรักษา หน้าบ้านอนะครับทุกท่านนะ แต่เรื่องนี้ก็เคยเล่ากับอชัยอยู่เพราะว่าอชัยมาเที่ยวบ้าน หน้าบ้านอจะเป็น จะเป็นไอ้นี่ครับพี่พี่น้อง เป็นไม้ประดู่เป็นไม้เก่านะครับประตูสีวอย ฟังเนาะ แล้วอเป็นเป็นคนชอบ เป็นคนมักเป็นคนมักพญานาคครับเป็นคนมักมังกร นะครับผม ทำรวดไปไปเที่ยวเนาะ สวัสดีครับพี่นิตยา เป็นคนมักพญานาคเป็นคนมักมังกรครับก็เลยไปสั่งสั่งสั่งไม้เก่าเป็นไม้ประดูแท้ให้สร้างเข้าเจ้าแกะเนาะครับเนาะ นาซิยูตอนนั้นสร้างมาน่าจะประมาณสี่หมื่น หรือสี่หมื่นหรือเท่าใดครับประตูสองบานบานเลื่อนหน้าบ้านครับพี่น้อง ออกกับเป็นคนมักพญานาคเพราะว่าออกเป็นคน อุดรบ้านติดน้ำโขงฟังฟังฟังหนองคายครับ เมื่อเลขสี่ออก ตอนหนึ่งหกยังจำได้เลยครับพี่น้องแต่ออกบ่ได้เอะใจว่า สิซื้อเลขตัวนั้นบ่แต่ว่าไปซื้อตัวอื่น บ้านออมันติดติดถนนข้างทางครับพี่น้องแชร์แล้วก็ไปก่อนเด้อจากหวยเฝ้าไปซ้ายพี่ก้อย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นัทกมลนิดนะครับผม เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ก่อนนะครับแชร์ให้อก่อนอจะเล่าให้ฟังนะครับถ้า ถ้าเผื่อเรามีโชคด้วยกันนะครับถ้าเผื่ออจุดแล้วมันได้สามตัวนะอจะเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้อพูดให้ออชัยฟังอยู่นะครับเคยมานั่งมานั่งคุยงานมานั่งกินกันอยู่บ้านนะครับสวัสดีครับพี่วันธนานะครับเข้ามาเร็วๆ ขอพูดแป๊บนึง มันจะมีฝุ่นนะครับเขาทำถนนฝุ่นหน้าบ้านนะครับ ฝุ่นหน้าบ้านบางๆนะครับบางๆทีนี้ตอนเช้านะครับก่อนหวยจะออกงวดนั้นนะครับหนึ่งหกนะครับงวดนั้นยังจำได้เลยนะครับแต่ออไม่ได้ตามนะครับไม่ได้ติดใจ เรามองผ่านผ่านแสงไปมันจะเป็นรอยนะครับรอยรอยใหญ่นะครับ ห้อยใหญ่ทอเสาเนี่ยครับพี่น้อง มันโมเมนงูเด้ขั้นงูกับสิประมาณทอฟ้ามือเนาะมันเลื่อยไปเนาะถ้ามันงูเนาะ ห้อยใหญ่ซ้ำเสา โอ้บอกแล้วขนลุกครับอันนี้เรื่องจริงนะครับพี่น้องเนาะคนอยู่คนอยู่บ้านอ๋อนี่เห็นหมด คนอยู่บ้านไอ้ ไอ้เขาเจ้าซื้อซื้อกระถืออยู่แต่ว่าอ๋อบ่ได้ตามนะครับบ่ได้บ่ได้บ่ได้ตามเลขบ้านของ ห้อยใหญ่สามแชร์ครับขอบพระคุณครับ ห้อยใหญ่ซ้ำเสาคือจังเสาหลากแต่ว่ามันโค้งนะครับพี่น้องโค้งโค้งตั้งแต่ตั้งแต่ซ่านทั้งนี้ไปหอดซ่านทั้งพุ่นนะครับลงลงไปมองมองทงหน้าเนาะทงหน้าสิมีน้ำนะครับเนาะ ลงไป ออกกับบ่คิดหยังก็คิดว่าเป็นแค่งูแต่ว่างูแต่ตัวติดติดใจคือว่างูใหญ่ขึ้นงูใหญ่แท้พี่น้องซ้ำเสานะขั้นตีเป็นงูในซ้ำเสานะพี่น้องนะ ตกสี่โมงแรงมากครับพี่น้องบ่ได้เอะใจหยังเลขออกหนึ่งหก ไปไอ ทะเบียนบ้านหนึ่งหกหนึ่งครับเลขออกหนึ่งหกครับพี่น้อง ก็เลยตั้งใจว่าสิเฮ็ด สิเฮ็ดมาโดนแล้วล่ะ สิเฮ็ดมาโดนแล้วแต่ หน้าบ้านออตอนนั้นมันติดชวนชมอยู่ออเลี้ยงชวนชมครับตอนนี้เอาชวนชมออกแล้วออก็คิดว่าสิเฮ็ดล้านล้านพญานาคเรา ให้เพิ่นมาอยู่ เนาะ รอชมครับฮาเทียมีบุญวาสนาน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ มีบุญวาสนาน้ำกันฮาเทียเอาทูมมาจุดเราฮาเทียพาพี่น้องลำพี่น้องรวยเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เฮาเนาะ ลองเบิ่ง ต้องลองเบิ่งว่าเรื่องนี้มันเป็นความเชื่อส่วนตัวครับพี่น้องแต่ว่า อ่อเป็นคนเชื่อพญานาคเพราะว่าบ้านติดน้ำโขงนะครับบ้านติดน้ำโขงนะ บ้านติดน้ำโขงแล้วล่ะมักมักทางนี้มักพญานาค เดี๋ยวจะให้ดู นะครับจิ้มลิงก์เข้าไปเอาสายด่วนเลยนะครับจิ้มจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปเอาสายด่วนได้เลยนะครับมาวันนี้สามหน่อยแชร์ให้ออหรือยังขอหนึ่งร้อยแชร์เร็วๆ ธูปผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปหาเบิงผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาเบิงฮวงจุ้ยนะครับพี่น้องว่าต้องตั้งหม่องใด นะครับ แล้วก็สิไปเฮ็ดพญานาคเราไปเบิ่งกันครับว่าแบบเอาเสียเอาแบบใดบ่ตัวใหญ่ครับเอาตัวซ้ำ ซ้ำจักขวดน้ำใหญ่ๆเนี่ยเนาะ แล้วก็เฮ็ดอ่างใหญ่ๆพญานาคหน่อย มาเร็วๆครับมาเร็วๆสวัสดีครับพี่มินนี่นะครับกดแชร์ให้ออกคนละคนละสามแชร์นะครับวันนี้วิ่งรูดไปเลยครับหนึ่งกับเจ็ดนะครับวันศุกร์วันอาทิตย์นะวันนี้วันอาทิตย์หนึ่งกับเจ็ดนะครับวิ่งรูด หนึ่งกับเจ็ดนะครับผม หนึ่งเจ็ดอีกแล้วเมื่อวานก็หนึ่งเจ็ดไม่มานะครับทุกท่านนะ อีกแล้ว <laughs> เลขกำลังวันครับหนึ่งเจ็ด ห้าห้านะครับเจ็ดเจ็ด เพราะว่าไม่น่าจะเบิ้ลนะวันนี้นะครับทุกท่านนะ ไม่น่าจะเบิ้ลนะ น่า จะเบิ้ลไม่น่าจะเบิ้ลเนาะไม่น่าจะเบิ้ลหรอกครับ ไม่น่าจะเบิ้ลเดี๋ยวท้ายนะครับท้ายไลฟ์นะครับทุกท่านนะอ๋อจะฝากเม็ดเดียวแต่เป็นเลขสองตัวนะครับไม่ต้องสามตัวไม่ต้องตัดครับพี่น้องเม็ดเดียวเลยขุดแขนแขนเลยตัวเดียวเลย ดูนะครับว่าจะมาไหมนะครับอ๋อจะเอาตัวเด่นมาทำให้เม็ดเดียวเลยนะครับทุกท่านนะ วันนี้ออตัด ตัด ตัวนี้มันชนมาทั้งสามช่องนะครับทุกท่านนะ เลขนี้ชนมาสามช่องนะ หน้าหาม หามก็หามห้าแปดห้าครับ มีตัวเดียวมีตัวเดียวครับพี่แอน ห้าแปดห้านะครับ กดแชร์ออกครับเข้ามาเร็วๆห้าสิบท่านเร็วๆหนึ่งร้อยท่านห้าสิบท่านเข้ามาเร็วๆ จักโมงเลยนี่ ดูเลขวันนี้นะครับน่าจะมีสี่ไหมซีซีสลับพี่น้องมิตรซีไหม สี่ศูนย์ จะสี่ศูนย์ระวังเลขออกนอกกรอบนะครับวันนี้เนาะเลขมันชนกันหมดเลยนะเลขสองจิตสองใจเลยนะเลขตัดออกนะครับมี มีเลขของเมื่อวานนะครับเจ็ดหก แปดห้านะตัดตัดออก ตัดออกเลยเนาะพี่น้องเนาะ วัดวัดกันไปเลยวัดดวงกันไปมาห้าสิบคนเร็วๆ สวยโพด <laughs> รอติดตามนะครับรอติดตามนะรอติดตามนะ เดี๋ยวตอนตอนตั้งห้องปีเดี๋ยวอาจจะไลฟ์สดด้วยครับพี่น้องถ้าเที่ยวพี่น้องเห็น เห็นสามตัวผู้ใดเห็นสามตัวกับพิมพ์มาในเด้อพี่น้องได้สิซื้อน้ำ คนเรานะครับดวงไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องนะ คนเราดวงไม่เหมือนกันบางทีเราเห็นตัวนี้บางคนเห็นอีกตัวหนึ่ง นะครับปู่ให้นะครับท่านให้ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนนะเทวดาฟ้าดินเพิ่นหูเด้พี่น้องเด้ ก็เชื่อนะครับ ไปตามความเชื่อ แล้วแต่นะครับทุกคนจะเชื่อไม่เชื่อนะครับ เออเป็น คนบ้านคนบ้านที่ติดลุ่มน้ำโขงนะครับเคยเคยเห็นมาทั้งบั้งไฟพญานาคเนาะ ผู้ใดเคยไปเที่ยวครับพี่น้อง บั้งไฟพญานาคว่า บ่มีจริงมันก็มีครับพี่น้องที่จริงบั้งไฟพญานาคบ่ได้ขึ้นแต่น้ำโขงเลยพี่น้องเด้อ บั้งไฟพญานาคบ่ได้ขึ้นแต่น้ำโขงมือปีขึ้นคักๆปีขึ้นคักๆนะมันสิขึ้นฝั่งขวาก็มีฝั่งซ้ายเป็นน้ำโขงฝั่งขวาเป็นเป็นทงหน้าคนครับพี่น้องขึ้นก็มี เห็นคักๆเลยขึ้นก็มี ขับรถไปขึ้นก็มีช่วงที่ขึ้นคักๆอ่ะขึ้นคักๆแล้วก็หยุดไปเลยแล้วก็บ่ค่อยขึ้น มันมีมันมีประวัติหลายอย่างนะพญานาคเนาะ ผู้ใดบูชาใดผู้นั้นรวยได้ครับพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ สองสามสี่ศูนย์ นะครับ หนึ่งสี่ มิตรซีพี่น้องเอ้ยสิบสี่สี่สิบติดไว้ในเด้อสี่สี่ สี่สี่ นะครับไปดูสายด่วนนะครับวันนี้ออชอบสายด่วนเมื่อวานสายด่วนใครเล่นสายด่วนเมื่อวานห้าหกหกห้านี่รวยเลยนะ มาทั้งสองน้อยปกติ วี ไอ พี ผมมีตัวออกครับเมื่อวานนี้ใครได้บ้างออบอกว่าตัวเดิมนะครับศูนย์ห้าแปดเจ็ดมีตัวไหนบ้างนะครับหนึ่งแปด ศูนย์ห้าแปดเจ็ดหนึ่งแปดมาจริงๆครับศูนย์ห้านะ ศูนย์ห้ามามาทั้งสองนอยเลยนะครับทุกท่านนะมาเร็วๆห้าสิบท่านนะครับ คนละสามแชร์เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ออกกันครับเดี๋ยวเอาเม็ดเดียวไปด้วยเม็ดเดียวลองตามดูนะครับเลขสองตัวนะครับ ให้ท่ายให้ท่าย <laughs> มีแต่พี่หน่อยแล้วถึงเนาะคนมีดวงเนาะดวงดีเนาะพี่หน่อยเนาะ พี่หน่อยดวงดีได้พี่หน่อย เน้นนะครับทุกท่านนะ สามตัวหกชุดเหมือนเดิมนะครับ ตัดเล่นเอานะครับผู้ใดบ่มักนี่ก็ไปตัดเล่นเอาครับพี่น้อง เราเป็นนะครับเราทำให้เป็นแค่แนวทางนะครับทุกท่านนะ มือนีมิด มือนีเงียบครับเพราะว่า ทุกสำนักทุกห้องนะครับทุกท่านนะเสาร์อาทิตย์น่าจะเงียบเพราะว่าหวยมันไม่ค่อยเข้านะครับจะมาเริ่มวันจันทร์นะครับทุกท่านนะ ห้าสิบคนนะครับห้าสิบคนเข้ามาเร็วๆห้าสิบคนเข้ามาเร็วๆขอคนละสามแชร์แชร์ให้ออกกันครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยแชร์นะ เมื่อวานนี่ถึงเยอะแล้วพี่น้อง สามสิบท่านนะครับขอบพระคุณครับ สามสิบท่านเข้ามาแล้วห้าสิบท่านนะครับทุกท่านนะ ห้าสิบท่านนะครับคนละสามแชร์แชร์ให้ออกก่อนนะครับทุกท่านนะจิ้มลิงก์เห็นไหมครับลิงก์ด้านล่างนะครับ ลิงก์ด้านล่างเข้าไปเอาสายด่วนนะครับสมาชิกใหม่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามหน้าเพจนะครับ สมาชิกใหม่ที่เข้ามาไปกดติดตามหน้าเพจนะครับกดติดตามกดถูกใจไว้นะครับเวลาออนไลน์สดหรือว่าแจ้งเตือนหวยมันจะเด้งขึ้นนะครับทุกท่านนะให้ไปกดติดตามไว้เลยนะครับ แล้วก็จะเข้าห้อง วี บี สามจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยบอกว่ามาจากอภัยนะครับมีที่ให้แทงบาทละเก้าสิบหกนะครับบาทละเก้าสิบหก สามตัวเจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าสิบคนสามแชร์คนละสามแชร์ขออีกคนละสามแชร์เร็วๆ ขออีกคนละสามแชร์นะครับ ตัดเลขก่อนเด้อ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสี่ หกห้าสี่เจ็ด อ่ะ มีแต่สี่อีหลีครับพี่น้องมือนี้หลุดสี่เลยเวียงถ้าสี่ไม่มาเราจบเลยนะวันนี้เนาะ อ๋อใช่ไปยุใส่อ๋อใช่ไปไปท่วงหนีครับอ๋อใช่ท่วงหนี <laughs> เขาป้าเขาดงแล้ว มีแปดห้าด้วยนะครับเพื่อนนะ ใครจะเล่นแปดนะวันนี้เนาะ แปดเจ็ดแปดหนึ่งแปดห้าลบออกหมดเลย เนาะ เฮ้ยแปดหนึ่งมาได้ลบครับพี่น้องไปเบิ้งสายด่วนแปดมีแปดแปดมีนะครับ มานะครับมาเร็วๆ ใครแชร์แล้ววันนี้ขอให้ปังๆหกสี่ มีแต่สี่หรือครับพี่น้องเราก็เดินตามสูตรเรานะ เดินตามสูตรเราไป เข้ามาห้าสิบคนเดี๋ยวเอาเขียนเม็ดเดียวให้เลยนะครับลองดูว่าเม็ดเดียววันนี้ของเราจะมาไหมนะครับทุกท่านนะวิ่งสุดซอยห้ากับหกนะครับวันนี้นะ วิ่งสุดซอยห้ากับหก สิมาอีกบ่มีแต่หากับหกหากับหกหาอย่างน้อยพี่น้องหาสอง หาสองบ่ ห้าสองห้าเก้าเนาะห้าสองห้าเก้าขั้นมาหาศูนย์อีกก็เศร้าเหรียญรถพี่น้อง ห้าศูนย์เลขชนเลยนะครับทุกท่านนะห้าห้าศูนย์เลขชนอีกนะมีทุกช่องเลยนะทุกท่าน ในสูตรสี่สูตรนะครับมีทุกช่องเลยนะครับห้าศูนย์วันนี้อีก ป้าสิบมาหาศูนย์นี่รีบ่พี่น้องไปหาสองสไปเนาะ หกสี่ ห้าเก้านะครับ มีแต่สี่ มือนี้ผู้ใดสิเรียนสี่ เก้าสี่อันนี้ไม่ต้องละ ข้ามาหาหกกระทำใจรถครับพี่น้อง มักคักสี่หกใส่ค่ะครับครับระวังมันกลับหัวเด้อพี่หนุ่นเด้อ วันนี้นะครับ ห้าศูนย์เลขหอยอนต้นนะครับพี่น้อง แต่เลขวิ่งสามตัวกำลังวันมันเป็นหนึ่งแปดสี่นะครับเลขกำลังวันนะ มันไม่ตรงกันกับเลขสูตรเลขสูตรวิ่งสุดซอยคือห้ากับหก ปวดหัวเลยครับเลขบ่ตรงกันนี่ปวดหัวเลย เราจะเดินตามสูตรไหนเราเดินตามช่องกำลังวันนะครับทุกท่านนะ หนึ่งสี่ เจ็ด นะครับ ห้าแปดห้า เก้าสี่ เจ็ด มักมักเลยพี่น้องสี่เจ็ด สิมาบ่เนาะมื้อนี้เนาะ หกห้าเก้า เข้ามาห้าสิบคนเดี๋ยวออยเขียนเม็ดเดียวให้นะครับไปวัดดวงดูนะครับไปวัดดวงดูเม็ดเดียวเลขชนนะครับ มีห้าศูนย์เลขชนนะครับมันจะมาอีกไหมนะครับวันนี้เนาะ ห้าศูนย์สามศูนย์แต่ออไม่ได้ลงนะครับใครที่เข้ามานะครับใครที่เข้ามาก็ฟังเอาใครชอบก็เล่นนะครับทุกท่านนะใครที่ว่าวันนี้มีศูนย์ไม่ออนะมันมีห้าศูนย์เลขชนนะครับ หมู่บ้านนี่ก็ชนกัน ก็ว่าสิมามันมาอีหลีครับพี่น้องโตเก่า เนาะห้าสิบท่านเข้ามาเร็วๆคนละสามแชร์หนึ่งร้อยแชร์ให้ออนะครับ เข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆ หนึ่งสามแปด นะเลือกเอานะครับเพื่อนนะมักด้วยนี่ อ่ะเลือกเอานะครับ มามาไปใส่กัน มาคัก มันเป็นแต่น้ำเน็ตหนูหรือเน็ตอาจารย์ค่ะภาพบริษัทแม่นบ่ครับสัตว์บ่สัตว์บ่ สัตว์บ่ครับ เดี๋ยวรอของในของวีครับผมรอในของวีได้เลยเด้อพี่น้องได้ กี่แชร์แล้วนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยแชร์ แชร์เป็นกำลังใจนะครับทุกท่านอย่าลืมนะครับอย่าลืมเลขทูบเด้อ เสียมาจุดซื้อตามก็ตามก็ได้ครับชัดแล้วค่ะมากอาจารย์บอกมักฟัง <laughs> พระเจ้าว่าเป็นหมอลำเก่าบ่คือเว้าดีแท้เพิ่นว่า บ่แม่นเด้บ่แม่นหมอลำเก่าเด้ คนมักเบาเนาะ คนมักโมพี่น้อง มักเบา ทุกคนอย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมือใดตังห้องจุยเดี๋ยว มือใดตังห้องจุยเดี๋ยวปรับเอาหญ้ามาปูนะครับพี่น้องหน้าบ้านเดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นลานปูพญานาคาเนาะ เอามาหาเทียบทุกคนมีโชคมีลาภน้ำกันครับพี่น้องเนาะ ถ้าเผื่อมีโชคมีลาภด้วยกันเด้อ เดี๋ยวออกสิมาจุด บ่แน่เด้พี่น้อง เขาอาจสิได้มาทายดูน้ำกันเด้ สี่ห้านะครับผู้ใดมักก็ตามนะครับเด้อมือนี้เด้อเลขชนมีห้าศูนย์กับสี่ห้า ห้าศูนย์กับสี่ห้านะครับเลขชนนะครับเลขชนวันนี้นะหาศูนย์สิมาอีกบ่หาศูนย์มากกับเศร้าเหรียญรถครับพี่น้องห้าน้อย <laughs> เนาะ มาแตะตูกับหมู่บ้านนี่หาหกหกหา หาหกหกหาหาศูนย์ศูนย์หาอยู่ล่ะโอ้ยเนาะ เลขบักหลาย จะเป็นขี้ข้านหมุนคักเนี่ย <coughs> ว้ายบ่แน่ได้ครับพี่พี่หน่อย เอามาตั้งปุ๊บ บารมีเนาะบารมีเพิ่นเนาะ เห็นหกตัวเมืองเกิ่งอยู่หม่อง หน้าตักสิว่าจังใดแล้วเนาะ บัตรไปซื้อได้ไปซื้อได้สิบใบถือทั้งสิบใบสิว่าจังใดรางวัลที่หนึ่ง เหลือใจครับเมื่อวาน <laughs> เหลือใจครับเนาะ บุมีตัวออกครับอีหลีครับพี่ก้อยพี่ก้อยเนาะ นะครับอย่าลืมนะครับมาเข้ามานะครับมาแคปเอาแล้วก็จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าห้องวีมีที่ให้ซื้อนะครับมีที่ให้ซื้อนะครับทุกท่านนะอุดหนุนบ้าน เอช ที นะครับ อุดหนุนบ้าน เอช ที จิ้มลิงก์เข้าไปซื้อเลยออรับประกันนะครับถูกร้านเราจ่ายร้านนะครับบ้าน เอช ที นะ ทุกท่านจิ้มลิงก์เข้าไปเอาได้เลยนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเห็นไหมครับบอกว่ามาจากอภัยนะครับ บอกว่ามาจากอภัยเข้าไปได้เลยมีแอดมินต้อนรับอยู่นะครับน้องๆแอดมินน่ารักมากเลยนะครับเพื่อนนะวันนี้ ก็ขอให้โชคดี นะวันนี้ก็ขอให้โชคดีขอให้มาสามน้อยขอให้มาสามตัวอีกนะครับ ช่วงนี้วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันจันทร์ถ้าเปลี่ยนสูตรถ้าเข้าสูตรเราคงได้ได้ลุ้นกันยาวๆนะครับเพราะว่าอาทิตย์แต่ละอาทิตย์มันจะไม่เหมือนกันนะครับ อาทิตย์แต่ละอาทิตย์บ่บ่คือกันเนี่ยครับพี่น้อง สูตรท่าน้อยสิบ่คือกันเด้ อาทิตย์แต่ละอาทิตย์เนาะ มันสิเล่นมันสิเล่นแบบบวกลบคูณหารเด้ อีกอันนึงมันสิเล่นช่องเด้แต่ละอาทิตย์สิบ่คือกันอีกอันนึงมันสิ คือจังมื้อนี้วันจันทร์มันสิเอาช่องของวันวันวันอังคารมาเล่นนะครับพี่น้อง ขั้น ที่อเฮ็ดช่องลงไห้อยู่ในห้องวีนะในในห้อง เอฟ ซี นะครับพี่น้องอันนั้นก็คือเล่นได้ แต่เสาร์อาทิตย์นี่น่าจะยากอยู่แต่เมื่อวานนี่ของมืดมือได้ช่องเมื่อวานนะครับเลขเจ็ดตัว ใครจับใครจับดีๆได้สามตัวทุกรอบเลยได้พี่น้องได้หวยหุ่นเกือบทุกรอบเนาะเกือบทุกรอบนะ จับดีๆในห้อง เอฟ ซี หนึ่งนะครับแต่อยู่ในห้อง V ไม่มีอไม่ได้ลงนะครับอจะลงแค่เป็นแค่แนวทางอจะลงแค่เป็นใบแล้วก็เป็นแนวทางเป็นบางหวยนะครับแต่ก็ตามได้นะครับตามได้มีหลายอาจารย์นะครับทุกท่านนะ ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เงินมวนน้องหน่อยถึงเราสิบซอกก่อนบ่ <laughs> อย่าพึ่งซอกใส่เงินก่อนใส่เงินในหมดก่อนพี่ก้อย <laughs> เงินเทวดาได้เพิ่นว่าพี่น้อง เงินถึงหวยนี่เงินคือเงินเทวดา เฮ็ดถึกแล้วเขาก็ไปเฮ็ดบุญ ต่อชีวิตครับพี่น้อง ถึกหวย เฮ็ดบุญออกอะเฮ็ดตลอดดูครับพี่น้องเนาะ แต่เราไม่ค่อยออกสื่อนะเราไปเฮ็ดแบบเร่งด่วนเนาะเฮ็ดแบบรีบๆเนาะพี่น้องเนาะ ทำทำบุญนะพี่น้องเนาะเป็นต่อชีวิตต่อบุญบารมีให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะเงิน ถือหวยฮู้จักอดออมผู้ใดผู้นั้นฮู้จักหยุด ถือเราฮู้จักเศร้าฮู้จักอดออมผู้นั้นรวยเลยครับพี่น้องเนาะ ถือทั้งทั้งทั้งไปนา ทั้งถือตอนนี้ทั้งทั้งไปอีกทั้งทั้งไปอีกเมดเด้อพี่น้องหวยมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนเหมือนกับอว่าการันตีว่าตัวนี้จะมามันก็ไม่มาก็มีนะครับทุกท่านนะ ทุกคนต้องใช้สติในการเล่นนะครับพี่น้องเนาะ แล้วนะครับ เล่นได้แล้วให้หยุดนะครับเอาไว้แท่งมือหนานะครับพี่น้องเนาะ ขั้นเฮาทางไปหนามันทางสิเมด บางทีอเห็น เอฟ ซี ในห้องนะครับได้แล้วเสียได้แล้วเสียก็เห็นใจ นะครับพี่น้องเนาะเห็นใจอยู่คือกันครับพี่น้อง เห็นใจบ่อยากให้เสียดอกได้เราหยุดได้เราหยุดเราสิมีเงินครับพี่น้องเนาะพอได้อยู่ได้กิน ค่าแรงขั้นต่ำ เนาะมือละเจ็ดแปดร้อยก็เอาแล้วพี่น้อง มือละเจ็ดแปดร้อย มื้อนี้กินซ้ำนี้มื้อหน้า ก็เอากำไรจักสองสามร้อยไปเล่นถือเข้ากับเก็บเข้ากับเล่นแบบนั้นมันสิบ่เดือดร้อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นทางเอาทางเอาเด้ <laughs> ถึงเราหยุดถ้าเดินเจ้าเอาขึ้น <laughs> เอาขึ้นครับ แต่ว่าแต่ว่าขั้นสายลุยสายลุยกับลุยไปเลยครับพี่น้องมื้อนี้เจ้าเอามื้อหน้าเข้าไปเอาเจ้า อ๋อห้าแปด น้อยไหน ห้าแปดห้าแปด น้อยเฉพาะกิจมาแล้วครับ สายลุยจุกจุก ทราบพี่แอนมาเลยได้พี่แอนตัวละพันคุณพันได้พี่แอน ขออนุญาตเชิญพี่เข้ากลุ่มหน่อยครับอ๋อไปเชิญเลยครับถ้าดูไลฟ์สดออยู่กดเชิญเข้าเลยนะครับห้อง เอฟ ซี หนึ่งกดกดเชิญเข้าแต่ห้อง วี หนึ่ง วี สอง วี สาม จะไปกดนะมีบอร์ดนะครับทุกท่านจะติดจะติดบัญชีดำนะครับทุกท่านนะ ศูนย์เก้าล่างโอ้ยมาศูนย์อีลี ศูนย์เก้าล่าง อย่าพึ่งมาศูนย์นะวันนี้ออไม่เล่นไม่เล่นศูนย์นะครับนอกจากสี่ศูนย์นะทุกท่านนะไม่เล่นศูนย์นะเมื่อวานศูนย์มันมาเยอะไม่น่าจะออกศูนย์อีก เศร้าเด้อเศร้าเด้อศูนย์เยอะมากเด้อวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับทุกท่านนะรอฟังข่าวนะครับเราจะมาร่วม ร่วมเอาโชคเอาลาภน้ำกันครับพี่น้องเดี๋ยวเอาเลิกได้เลิกได้นั่นเราเดี๋ยวสิแจ้งหน้าเพจรอนะครับรอเอาเลขตัวแดงๆนะครับพี่น้องเด้อหาเทียได้ได้โชคได้ลาภน้ำกันเนาะเดี๋ยวอาจจะมา จุดถูก เห็ดห่วงจุยนะครับพี่น้องเนาะเห็ดห่วงจุยเอาปูลงเอาพเอาพญานาคเอาพญานาคีเป็นลงเนาะ ห้าแปด ไม่มีเม็ดเดียวสี่ห้าครับ มันบอกสี่ออกห้าแปดห้าแปดอลบออกครับพี่พี่แอนห้าแปดมันมีนะครับอลบออกก็จะมีห้าแปดเจ็ดหก หกสอง ห้าแปดเจ็ดหกหกสองนะครับ ห้าแปดเจ็ดหกหกสองลบออกนะครับใครจะเล่นก็เล่นนะครับใครจะเล่นก็เล่นนะบนแมนสิออกห้าแปดสบอกพี่น้อง วันนี้ขอให้โชคดี ห้าแปดห้าห้าแปดห้ามีครับเลขหาม วันนี้ขอให้โชคดีเข้าไปเอาสายด่วนนะครับเข้าไปเอาสายด่วนอยู่ในห้องวีนะครับเพื่อนนะจิ้มลิงก์เข้าไปเลยนะครับจิ้มลิงก์เข้าไปบอกว่ามาจากออไปเข้าฟรีนะครับ ตัวทุกตัวอ๋อลบออกน้องแอน <laughs> หมู่บ้านนี่บอกว่ามามันกับมาอีหลีครับตัวเก่า นะครับก็ไปเจอกันนะครับเดี๋ยวอขอส่ง สี่ห้าหน่อยไหน ดู ดูหน่อยแรกผ่านไปก่อนครับพี่แอนเราไป เราไปดูปกติ นะครับน่าจะไม่มาวีน่าจะพิเศษกับปกติลองลองดูนะเพราะว่าสายวิ่งวันนี้วิ่งทั้งวันก็จะเป็นห้ากับหกนะห้ากับหกวิ่งทั้งวันนะใครที่ชอบเลขวิ่งนะครับห้ากับหกเด่นห้ารองหกเมื่อวานนี้เด่นนะมันมันมาตัวรองนะครับ อย่าไปทางเนอร์เบาๆตัวละห้าบาทสิบบาทพอได้ลุ้นนะครับวันนี้ขอให้โชคดีครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับอย่าลืมมากดเข้ามาแชร์กำลังใจให้ออด้วยนะครับทุกท่านนะขอบพระคุณมากๆนะครับทุกท่านวันนี้ที่เข้ามารับชมแล้วก็แชร์ให้ออขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องเด้อ ไม่มี เอฟ ซี ออก็อยู่ไม่ได้นะครับขอบพระคุณมากๆครับหามแน่พี่ขอให้มาครับพี่แอนครับ สวัสดีครับ